าดูว่าในผลิตภัณฑ์ของเราในนิวทริก้ามันมีอะไรอยู่นิวทริก้าตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของอะไรครับเป็นรสนรรมอาหารเสริมเพื่อฟื้นฟูเซลล์นะครับและก็คงความเป็นหนุ่มสาวเพิ่มภูมิต้านทานนะครับป้องกันลรเสื่อมของร่างกายผลิตภัณฑ์ของเรามีสารประกอบที่เป็นหลักๆอยู่9ชนิดด้วยกันส่วนประกอบที่สำคัญ9ชนิด ผสมประสานกันอย่างลงตัวตัวที่เป็นพระเอกที่สุดก็คือตัวแรกที่เราเรียกว่าเบต้ากรูแพนไหนใครเคยได้ยินคําว่าเบต้ากรูแพนมาก่อนบ้างให้ <Hey. S 1> มีการค้นพบตั้งแต่ปี1940ใหม่ๆค้นพบยังพบว่าไม่แน่ใจในเรื่องของการที่จะไปช่วยเหลือฟื้นฟูในร่างกายของเราเพราะว่ายังมีภาวะแพ้เกิดขึ้นจากการใช้นะครับในช่วงปีแรกๆ ปรากฏว่าตั้งแต่ในปี1980เป็นต้นมามีการใช้เบต้าคูแคนอย่างกว้างขวางม,มีการวิจัยไม่น้อยกว่า1,000เบปเปอร์ด้วยกันที่ค้นพบว่าไอ้เจ้าเบต้าคูแคนมันเป็นพระเอกที่สุดที่ช่วยในเรื่องของการบูสต์อิมมูนซิสเต็มในร่างกายของเราหมายถึงอะไรครับหมายถึงฟื้นฟูภูมิต้านทานของร่างกายของเราได้ดีที่สุดเท่าที่ในโลกนี้จะมีได้ นี่คือเบต้ากูแคนเบต้ากูแคนตัวมันเองเป็นคาร์บฮเรตตัวมันเองเป็นกูโคสจึงมีชื่อว่ากูแคนเป็นกูโคสที่ต่อเรียงกันเป็นสายยาวๆโดยที่มันไปจับอยู่กับคาร์บอนในแต่ละตัวของกูโคสเรียงเป็นวงขึ้นมาจึงเรียกว่าเบต้ากูแคน1,3ตัวนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งตรงที่ว่า มันสามารถที่จะไปทําให้เม็ดเลือดขาวของเรามีความแข็งแรงขึ้นเม็ดเลือดขาวคืออะไรพวกเราทราบไมเอ่ยเม็ดเลือดขาวก็คือเหมือนผมเปรียบเทียบว่ามันเหมือนเป็นทหารเป็นตำรวจที่อยู่ภายในร่างกายของเราที่พร้อมที่จะจับเชื้อโรคที่แป,ปรปลอมเข้าสู่ร่างกายของเรากินแล้วก็ทําลายมันซะคนพบตรงไหนในร่างกายของเราที่เริ่มเป็นเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงก็จะไปทำเหมืองกินเจ้าเซลล์มะเร็งนั้น ตั้งแต่มันเริ่มกายพันธุ์ใหม่ๆตั้งแต่มันเริ่มมีเซลล์เดียวเซลล์เดียวเพราะฉะนั้นถ้าไม่เลือดขาวของเราแข็งแรงก็เป็นฆ่าเซลล์มะเร็งได้จับกิน,นเซลล์มะเร็งได้โอกาสที่เราจะป่วยเป็นมะเร็งก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะมันมีแค่เซลล์เดียวเท่านั้นในช่วงแรกแต่ถ้าภูมิต้านทานในร่างกายของเราเออนแอปัญหาที่เกิดตามมาคืออะไรทราบไหม เซลมะเร็งมันก็จะค่อยๆแบ่งตัวจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8เป็น16เป็น32เป็น64สุดท้ายในอีกหลายปีให้หลังเราก็จะทําได้ก้อนมะเร็งสุดท้ายก็พบว่าเป็นมะเร็งระยะ3ระยะ4แล้วก็เสียชีวิตเพราะูุิต้านทานในร่างกายของเราถ้ามันแข็งแรงตั้งแต่วันแรกเป็นเรื่องที่ดีที่สุดและไอเจ้าเบตา้าเบต้าคูแคนมันสามารถที่จะไปจับกับผิวของเม็เดเลือดขาว ทำให้เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าแมคโครฟาจที่เป็นเมน็ดเลือดขาวตัวใหญ่ๆกับเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่าเนเชอรัเลคิวเลอร์เซลล์หรือเอ็นเทเซลที่เป็นเม็ดเลือดขาวตัวเพชฌฆาตเมื่อเม็ดเลือดขาวของเราถูกกระตุ้นจากเบต้าปูแคนทําให้มันกระตุ้นไขสันหลังให้ผลิตเม็ดเลือดขาวออกมาเป็นจํานวนมากจึงทําให้ร่างกายของเรามีปริมาณเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วและไปจับกินเชื้อโรคต่างๆเพราะฉะนั้น โพลีเซทลายนะครับที่อยู่ในเบต้าภูมิแพนมันช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยฟื้นฟูโรคภูมิแพ้โรคมะเร็งโรคเอสปันโรคอะไรที่เกี่ยวกับโรคติดเชื้อทั้งหมดที่เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นมันสามารถที่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคที่เราเป็นได้นะครับช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลด้วยนะครับป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ มันลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลลองคิดดูว่าเมื่อคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราลดน้อยลงตัวเดยช่าหิงยิ่งตัวที่เป็นคอเลสเตอรอลไม่ดีที่เราเรียกว่า LD L D L เมื่อ L D L ลดน้อยลงหลอดเลือดของเราก็เป็นไงครับยังแข็งแรงดีอยู่ยังยืดหยุ่นได้ดีอยู่เมื่อไหร่ที่คอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีเนี่ยไปจับกับหลอดเลือดของเราหลอดเลือดของเราก็ตีบแคบลงตีบแคบลงตีบแคบลงวันดีคืนดีเป็นไงครับเจ็บนะ้าอกพอไปตรวจคุณหมอว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ บางคนไม่มีคําเตือนนะครับอยู่ๆก็ล้มฟุบลงไปและหมอก็มักจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิตเพราะฉะนั้นเบต้าบูแคนช่วยลดการดูดซึมได้ด้วยแล้วก็ช่วยควบคุมระดับน้ําตาลในเลือดต้องการโรคเบาหวานเห็นไหมครับว่า,าประโยชน์ของเบต้าบูแคนต้องการโรคเสื่อมได้เกือบจะแทบจะทุกชน,นิดเลยนะครับแทบจะทุกโรคทีเดียวเราไปดูว่ายังช่วยในเรื่องอะไรอีกทําให้แผลในกระเพาะหายเร็วขึ้น และที่สําคัญสําหรับคนที่ต้องการให้ผิวพรรณของเราแลดูอ่อนเยาว์ลงกว่าเดิมเบต้ากูแคนยังสามารถที่จะกระตุ้นตัวไฟโบบาสเพื่อทําให้มีการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวที่เพิ่มมากขึ้นลองคิดดูว่าพอคอลลาเจนในชั้นผิวของเราเพิ่มมากขึ้นริ้วรอยเหี่ยวย่นตีนกาต่างๆก็จะลดน้อยลงแผลต่างๆก็จะหายเร็วขึ้นเพื่อนวัยรุ่นที่ มีโอกาสที่จะป่วยมีโอกาสที่จะเป็นโรคสิวอักเสบหลังสิวอักเสบก,ก็จะมีหลุมสิวเกิดขึ้นเบต้ากูแคนก็ช่วยได้เพราะฉะตัวมันเองเนี่ยถือว่าเป็นตัวแอนตี้ริ้งเกิลที่ดีมากหมาถึงรบริ้วหนอยได้ดีมากและก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของแอนตี้เอจจิ้งหมายถึงชะลอความชราได้ล้ามาดูว่าเหมาะกับโรคอะไรบ้างครับสำหรับเบต้ากูแคนโรคแรมกมะเร็งพิัน คนที่ทานนิติค่าไปเนี่ยมั่นใจว่าเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่ป่วยเป็นโรคมะเรง็งใช่หรือไม่ใช่ใช่แน่นอนที่สุดเรามีทางเลือกที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราป้องกันโรคมะเร็งได้ป้องกันโรคภูมิแพ้ได้ทําให้โรคภูมิแพ้ที่เป็นอยู่ดีขึ้นได้โรคภูมิแพ้ก็เป็นโรคเสื่อมชนิดหนึ่งที่ร่างกายของเราหลังสารตัวหนึ่งออกมาในเวลาที่รวดเร็วกว่าคนปกติ คือหลังสารที่เรียกว่าเจ้าฮิสตามีนฮิสตามีนมาหลังออกมาจากเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ามาเซลเวลาหลายคนเจอควันบุหรี่หลายคนเจอตัวไรในฝุ่นเจอฝุ่นบ้างเจอตะเกสอนหญ้าบางอย่างเจอมแมลงบางอย่างก็จะมีอาการนะครับคันจมูกจามน้ำมูกไหลเม็ดเลือดขาวตัวมาเซลตัวนี้นะ่ะเป็นตัวที่หลังฮิสตามีนออกมาที่ทําให้เราแสดงอาการเพอะเราได้เบตา้าคูแคนไปลองนึกดูว่าเม็ดเลือดขาวของเราเสถียรขึ้น ไม่หลังที่สมีนออกมาแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันโรคภูมิแพ้ได้อย่างชนัดนะครับยังช่วยในเรื่องของโรคหลอดลมอักเสบโรคหอบหืดหอบหืดก็ถือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นในหลอดลมของเรานะครับป้องกันโรคภูอีกสูงได้นะครับโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคติดเชื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะครับเชื้อไวรัสเช่นเริมูสวัดหรือว่าเอนะครับโรคกระเพาะอาหารอักเสบนี่คือตัวเด่นที่สุดที่อยู่ในตัวนิวทริก้าของเรา เราไปดูนะครับชนิดที่2ชนิดที่ 2, 2เป็นกรดอมิโนอาิดนะครับชื่อว่าแอลซิสไอน์แอลซิสไอนเนี่ยมีอยู่ในร่างกายของเราในปริมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็จะลดน้อยลงแอลซิสไอนช่วยในเรื่องอะไรมันช่วยเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายของเราผลิตกูต้าไทโอนหลคนคงเคยได้ยินกูต้าไทโอนมาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา กูตาเทอโอนมีบทบาทเด่นมากในเรื hmm ่องของการที hmm ่ม hmm. ันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระถ้าเรามีสารต้านอุมูลระในร่างกายของเราเพิ่มมากขึ้นมันก็ขจัดสารพิษหรือสารอนุมูลอิสระหรือสารอนุมูลอิสระที่เข้าสู่ร่างกายของเราได้เร็วขึ้นมีบทบาทในเรื่องของการที่ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ทําให้ร่างกายของเราเม็ดสีของเราผลิตสีเพิ่มมากขึ้นเพื่อกูต้าเทอโอนช่วยในเรื่องของการที่ทําให้ เม็กสีก็คือตัวเมลามินนะครับเมลามนินหรือผลิตสีลดน้อยลงก็จะทําให้ผิวของเราขาวขึ้นใสขึ้นกระจ่างขึ้นไอตัวแอลซิสอ e ีเนี่ยมันไปทํางานร่วมกับกรูตามิดแอซิดกับตัวไนซีช่วยทําให้มีการเกิดมีการสร้างกูต้าไทโอนที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับว่าเมื่อมันสร้างกูต้าไทโอนที่เพิ่มมากขึ้นช่วยทําให้อะไรครับผิวขาวขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ชะลอปิยาแห่งวัยของร่างกายของเรานะครับเสริมสร้างซ่อมแซมผิวหนังเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราและช่วยส่งเสริมการทํางานของเม็ดเลือดขาวของเราให้เพิ่มมากขึ้นทางไปสองชนิดแล้วแล้วตัวนี้คืออะไรครับเฮดหลินจือคืออะไรครับคือเห็ดหลินจือนะครับเฮดหลินจือมีอยู่ไม่น้อยกว่าร้อยสายพันธุและสายพันธุ์ที่ถือว่าดีที่สุดสายพันธุนั้นชื่อว่าลูซิดัม เป็นเห็ดดินจือสีแดงที่ถือว่ามีสรรพคุณสูงสุดในเรื่องของการที่จะไปฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นโดยที่มันกระตุ้นคูมตั้งทานอีกเช่นเดียวกันในเห็ดดินจือก็มีตัวโพลีสแซคคาไรอยู่โพลีแซคคาไรจำไว้เลยว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตที่กระตุน้นเ็ลือดขาวให้ทํางานเพิ่มมากขึ้นได้เพิ่มจํานวนเพิ่มมากขึ้นได้มันมีอยู่ในเห็ดดินจือสารอีกกลุ่มนึงที่อยู่ในเห็ดดินจือ เราเรียกว่าไตรเทอร์ปีนอยดสารตัวนี้มันมีทั้งกาโนเดมิกแอซิดและก็ลูซินิกแอซิดที่ช่วยนะครับฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นได้เพราะฉะนั้นตัวมันเองนะครับสามารถต้านการเกิดเป็นเซลล์มันเองได้เห็นไหมว่าเรามีทั้งเบต้ากูแคนที่สุดยอดบวกกับไตรเทอร์ปีนอยโพลีสคลายที่อยู่ในเห็ดหลินจือ ช่วยทําให้ต้านการเกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้โรคหัวเยอะนะครับโรคคอเลอีกสูงโรคหัวใจเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดอีกแล้วนะครับแล้วก็โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคตับอักเสบคนที่ป่วยโรคตับอักเสบไม่ว่าจะติดเชื้อจากไวรัส B C มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคตับแข็งหรือมะเร็งตับตัวเห็ุดี้มากเกินไปก็เกิดภาวะในร่างกายของเราที่ผิดปกติ เช่นอะไรครับร้อนในเกิดขึ้นมีแผลติดเชื้อต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายคนที่เย็นเกินไปคือกลุ่มคนที่เป็นอะไรครับเป็นหวัดได้ง่ายนะครับไอจามได้บ่อยๆเพื่อนร่างกายของเรามีร้อนกับเย็นอยู่ทํายังไงถึงจะให้มันสมดุลได้โสมช่วยปรับสภาพความสมดุลในร่างกายของเรานะครับช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเราลดภาวะเครียดและภาวะวิตกกังวลภาวะเครียดในสังคมของเราปัจจุบันนี้เป็นไงครับ เ <Yeah. S 2> พิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและส่วนใหญ่พวกเราเครียดในเรื่องอะไรกันเรื่องอะไรครับที่เราเครียดและตัวมันเองช่วยอะไรครับควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและก็โรคหัวใจได้ควบคุมระดับน้ําตาลในเลือดได้เพิ่มประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้เห็นไหมครับช่วยฟื้นฟูสมรภาพหลังเจ็บป่วยแล้วก็รักษาสมดุลของฮอร์โมนเพศมองย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่เบต้ากูแคน เห็นดินจือหรือแม้แต่โสมเห็นว่ามันพุ่งเป้าไปที่ไหนครับพุ่งเป้าไปในเรื่องของการป้องกันโรคที่ทําให้เราเสียชีวิตทุกโรคเลยครับที่เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายของเราทั้งหมดสแสดงว่าถ้าเราได้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เข้าสู่ร่างกายของเรามันช่วยดูแลร่างกายของเราแทนเราไปถึงในระดับเซลล์ก็มั่นใจได้ว่าเราจะไม่ตายจากโรคต่างๆเหล่านี้แน่นอน แล้วเราควรตายจากโรคอะไรดีครับควรตายจากโรคอะไรดีรวยเหลือลงโรครวยเลือลำชาลาดีไหม <laughs> บางคนบอกว่าโรครวยเหลือลงนะครับผู้นําที่รับรายได้หลายแสนขนาดนี้บอกว่าโรครวยเหลือลงถ้ารวยเรือลงไม่ควรตายเด็ดขาดนะครับ <laughs> ควรรับไรายได้อย่างต่อเนื่องแต่นี่เรากําลังพูดว่าเราไม่ควรป่วยกับโรคเรือลงอีกแนละ้วเราต้องเอาชนะโรคนี้ให้ได้และจะทลายตัวนี้มันคืออะไรครับ ันก็คือกรดอะมิโนแอซิดอีกตัวหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามาหาศาลมากๆตั้งแต่มีการนะครับวิจัยค้นพบว่าในติกออกไซด์ในปี1998จนได้รับรางวัลโนเบลพราส์ในปีนั้นและพบว่าในติกออกไซด์ช่วยขยายหลอดเลือดให้ร่างกายของเราได้เมื่อขยายหลอดเลือดในร่างกายของเราได้ลองคิดดูว่าเราจะป้องกันโรคอะไรได้โรคหัวใจ ที่เราเป็นอยู่ก็เพราะว่าหลอดเลือดหัวใจมันตีบทาไงยังไงให้มันขยายตัวถ้ามันขยายตัวได้เราก็ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้หลอดเลือดเราแข็งแรงเราก็ไม่เป็นโคนรคความดันเลือกสูงหลอดเลือดของเราแข็งแรงเราก็จะไม่เป็นโรคอะไรครับอัมพฤกษ์อัมพาตไงครับหลอดเลือดของเราแข็งแรงการติดเชื้อก็จะลดน้อยลงหลอดเลือดของเราแข็งแรงผิวพันธุ์ของเราก็จะเต่งั่งสดใสเพิ่มมากขึ้นไอ้เจ้าไนตริออกไซด์มัน มีประสิทธิภาพในการขยายหลอดเลือดแล้วก็ค้นพบลึกลงไปอีกว่าร่างกายของเราถ้าได้อะมิโนแอซิดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอลอะจินีนมันจะไปทำให้ร่างกายของเราเพิ่มปริมาณไนติกออกไซด์ในหลอดเลือดของเราได้แสดงว่าถ้าเราไดแอลอะจินีนเข้าสู่ร่างกายของเราก็ไปขยายหลอดเลือดเมื่อขยายหลอดเลือดเราจึงป้องกันโรคหลอดเลือดที่เป็นความเสื่อมทุกโรคได้ กับตัวแคลเซียมมาผสมประสานเป็นหนึ่งตัววิตามินซีตัวมันเองเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและตัวมันเองกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายของเราได้แต่วิตามินซีถ้าเราทานมากเกินไปตัวมันเองเป็นกรดเพราะว่าชื่อมันคืออะไรชื่อมันคืออะไรครับ a s c o บิ i c acid มันคือกรดทานเข้าไปมากๆบางคนจะระคายเคืองกับเพราะอาหารได้ บางท่านทานไปแล้วมีปัญหาคขึ้นไส้อาเจียนต่างๆได้จากภาวะความเป็นกรดที่สูงเพิ่มมากขึ้นในร่างกายของเราทีนี้ทํำยังไงให้ภาวะความเป็นกรดมันลดน้อยลงมันไปจับกับตัวแคลเซียมเราก็ได้ประโยชน์ทั้งตัวแคลเซียมด้วยและตัววิตามินซีด้วยก็จะทําให้เราได้แคลเซียมเสริมสร้างกระดูกข,ของเราให้แข็งแรงและตัววิตามินซีตัวนั้นเองสาคัญมากอย่างยิ่งในกระบวนการ เสริมภูมิต้านทานและในกระบวนการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวของเราเพราะฉะนั้นตัววิตามินซีกับตัวแคลเซียมช่วยป้องกันและลรักษาอาการหักเสบอันเนื่องมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสช,ช่วยป้องกันโรคหัวใจและสมองจากอนุมลิสระช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยชะลอความชารานี่คือแคลเซียมแอสคอเบตเราไปดูนะครับอีกชนิดหนึ่งก็คือตัวคอไดเซตไซเนนซิสเอ็กซ์ทร ตัวนี้หลายท่านในซัพเชมอลคงรู้จักเป็นอย่างดีเพราะผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกแรกของซัพเชมอลในกลุ่มนวทรีนลของเราคืออะไรครับคือถังเช่านะครับหลายท่านรู้สรรพคุณของถังเช่าเป็นอย่างดีแล้วนะครับถังเช่าเด่นมากในเรื่องของหลอดเลือดอีกเช่นเดียวกันกูตา้าอะเบตากูแคนเด่นมากในเรื่องของเพิ่มภูมิต้านทานเด่นที่สุดคือเพิ่มภูมิต้านทานถังเช่าเด่นที่สุดในเรื่องของหลอดเลือด แสดงว่าเรามีหลายสุดยอดอยู่ในนิวทริก้าร่วมกันแล้วมาดูนะครับว่ามันช่วยในเรื่องอะไรครับช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเราในหลายปีก่อนหน้านั้นนะครับนักกีฬานักกีฬาจากประเทศจีนวิ่งมาราธอนแข่งกับพวกฝรั่งขายยาวปรา,ากฏว่าได้แชมป์โอลิมปิกเขาก็ศึกษาว่าทาไมเนี่ยนักกีฬาชาวจีนผู้หญิงทําไมวิ่งได้อืดได้ทนกว่าพวกฝรั่งแล้วก็พวกนิโกรผิวดํา ปรากฏว่าพวกวนักกีฬาจีนทางถังเช่าถังเช่าเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดพอเพิ่มออกซิเจนในเลือดของเราเป็นไงครับมันก็เหนื่อยช้าลงเลยครับจึงวิ่งได้อึดได้ทนกว่านะครับชนชาติอือ่นๆนะครับเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วยซูเปอร์ออกไซด์นิสมูเทสและตัวมันเองมีไนตริกออกไซด์ด้วยนะครับแอลอาจินีนไปช่วยเพิ่มการสร้างไนตริกออกไซด์ แต่ตัวค่อยได้เซปไซเนซิสหรือถังเช่ามันมีไนติกออกไซด์ในตัวมันเองเมื่อเรารับเข้ก็ปนเลยครับได้เต็มเมเลยครับขยายหลอดเลือดทันทีช่วยทําให้เราควบคุมเรื่องโรคความเสื่อมจากโรคหลอดเลือดได้ทั้งหมดทุกๆโรคแล้วก็ช่วยรักษาสมดุลนะครับของคอเลสเตอรอลแล้วก็ช่วยลดนน esterol, ลก,ยลการอักเสบภายในร่างกายของเราเราไปดูปิพันเ,ออเราไปดูสารประกอบชนิดอื่นๆนอีกนะครับยังมีอะไรครับยังมีแคลเซียม คืออะไรครับมเมล็ดอง,งุ่นคือสารสก,กัดจากมเมล็ดองุ่นสารสก,กัดจากเมล็ดองุ่นนะครับคุณนสบัตมันมีอะไรครับมันเป็นสารต้านอุชชาะนะครับที่มีความแรงกว่าวิตามินซียีเท่าและแรงกว่าวิตามินอ e ี50เท่าช่วยต่อต้านการทําลายเส้นใยคอลลาเจนและออลาสตินในผิวหนังที่เกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดริ้วรอยนะครับช่วยลดความเข้มของสีผิวบริเวณที่ดําคล้า ทำให้ผิวขาวดูกระจ่งางใสขึ้นและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดนะครับช่วยลดอาการชาตามมือปลายเท้านะครับช่วยทําให้นอนหลับได้สนิทขึ้นมีการวิจัยหลายครั้งที่พบว่าสารที่อยู่ในมเมล็ดอัลมอนมันชื่อว่าเลสวอราทชอซึ่งเป็นการวิจัยค้นพบใหม่ในช่วงไม่เกิน10ปีที่ผ่านมา เลสเวอรทอเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในเรื่องของโลดหลอดเลือดเช่นเดียวกันอาละนี่คือชนิดที่8แล้วนะครับอินเกเดนชนิดที่8ปดลองไปดูอินเกเดนชนิดสุดท้ายชนิดสุดท้ายคืออะไรครับเปลือกสนทม์าบาเอ็กซ์แทคือสารสกัดจากเปลือกสนในเปลือกสนจะมีสารที่ชื่อว่าโปรแอนโซแอนโพรไซยาเนดินซึ่งเป็นสารต้านวิษณะที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆช่วยทาให้หลอดเลือดของเรามีความแข็งแรงขึ้นต้องกันโรคหัวใจ ป้องกันการเกิดภูมิแพ้โดยยับยั้งการสร้างพิสซีนที่ตะกี้ได้เล่าไปแล้วว่าพิสซีนมันคืออะไรที่หลั่งออกมาจากเ,เลือดขาวของเราช่วยลดฝ้ากระจุดดนํำได้ด้วยช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยยับยั้งการสลายตัวของคอลลาเจนและอีลาสตินจึงช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่ไหวัยได้ช่วยทำให้หลอดเลือดชิดจุดและแข็งแรงมากขึ้นทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นจึงทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งเพิ่มมากขึ้นเปื้อนสนที่ดีมากๆอยู่ในยุโรปตอนใต้ แถประเทศสเปนแล้วก็โปรตุเกสอิตาล,ลีแล้วก็ฝรัลล่งเศสเราจะมีอยู่ทริปหนึ่งที่เราไปเมดิเตอร์เรเนียนในปี58 <ital> เดี๋ยวจะพาพวกเราทุกคนนะครับไปดูเปลือกสน oh. นะครับที่ทริปที่เราจะไปล่องเรือนะครับที่สเปนแล้วก็ฝรัลล่งเศสแล้วก็อิตาล,ลีกัน, oh. นเปลือกสนในช่วงหลายปีหลังก็เป็น oh. เป็นอินกิเดลสที่สำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการที่ มันต้านอนุมูสัดได้จอดเยี่ยมมากๆฟื้นฟูผิวพรรณได้มีการนะครับที่ทําการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเปิด์สดในช่วงหลายปีหลังเนี่ยเรียกว่าไม่น้อยกว่า30-40เปเปอร์ด้วยกันที่รู้เลยว่ามันช่วยทําให้ผิวพรรณของเราสดชื่นขึ้นได้เปล่งปลังขึ้นได้เ,เ,ได <S <S เอาละสรุปว่านิวทิก้าเหมาะกับคนป่วยหรือเหมาะกับการฟรืไรไ้ <S <S ฟนฟูหรือป้องกันโรคอ,อะไรได้บ้างโรคมะเรคน ป่วยเป็นโรคมะเร็งมากที่สุดโรคติดเชื้อแบคทีรียไวรัสเชื้อราโรคภูมิแพ้นะครับโรคหลอดลมอักเสบโรคหอบคืนโรคความดันสูงโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับโรคกระเพาะอาหารอักเสบโรคตับอักเสบโรคไตวาย